สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Viewfinder Review โดยผมจีน Viewfinder นะครับรายการที่เราจะมารีวิวมาพูดถึงหนังที่ไปดูมาแหละไม่อยากจะใช้คำว่ารีวิวเท่าไหร่แต่ว่ามันเข้าใจง่ายดีครับและในตอนนี้เรายังคงอยู่กับการรีวิวแบบตอนต่อตอนนะครับกับซีรีส์ชุด The Last of Us แล้วก็เราก็เดินทางมาถึงตอนที่ 8 เรียบร้อยแล้วครับบอกแบบนี้ครับว่าดูมา 8 ตอนผมรู้สึกว่าการเดินทางของโจกับเอลลี่ไม่ไปถึงไหนเลยครับคือดูตามระยะเวลาเขาก็ทำสคริปต์บ่อยนะมันมีแบบ3เดือนผ่านไปอะไรแบบนั้นนะเขาก็คงจะเดินทางมาได้เป็น100 กิโลแล้วครับ อยู่กันมาเกือบจะปีอะไรแบบนั้นได้อะแต่ว่าตามความรู้สึกคนดูมันเหมือนมันไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกอย่างมันยังดำเนินไปข้างหน้าโดยยังไม่เห็นจุดหมายปลายทางเลยว่ามันจะไปลงเอยตรงไหนนะครับเอาจริงๆมันเหลืออีกตอนเดียวนะซีรีส์เนี่ยมันมี9ตอนใช่ไหมมันเหลืออีกตอนเดียวจะหมดแล้วเรายังไม่เห็นแววเลยครับว่ามันจะจบลงแบบไหนหรือมันจะจบลงแบบ จบทั้งที่ยังไม่จบแบบนั้นน่ะหรือมันมีจบของซีซั่นนี้อันนี้ใครรู้แล้วเพราะว่าเล่นเกมมาแล้วไม่ต้องบอกนะไม่ตั้งใบไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้ดูตอนใหม่แล้วนี่อัดอยู่เกือบจะเที่ยงคืนนะครับของวันอาทิตย์นะครับอีกแล้วว่าจะอัดเร็วแล้วนะขอประทานอภัยเดี๋ยวตอนหน้าเอาให้เร็วเลย <laughs> เพราะมันเป็นตอนจบนะอ้าวมาว่าถึง episode ที่ 8 กันดีกว่านะครับสำหรับ The Last of Us ใน EP ที่ 8 นะครับอย่างแรกที่สะดุดตาสะดุดใจก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือพอผมกดรีโมท ซีรีส์มันก็เดินไปนะมี title มีเพลงอะไรขึ้นอันเดิมฮะเขาก็ใช้ภาพเดิมที่เป็นแบบเป็นเชื้อราวิ่งไปวิ่งมา มาสะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งครับคือชื่อผู้กำกับของตอนนี้ แล้วก็ไปเช็คดูไม่ได้ตอนนี้ตอนเดียวตอน2ตอนจบตอน8กับตอน9ชื่อปรากฏขึ้นมาว่าอาลี อับบาซี ผมก็ไอ้นี่ชื่อคุ้นมากเลยอะเหมือนเคยดูงานที่มันกำกับมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออกครับแต่คุ้น คิดว่าเป็นผู้กำกับอิหร่านแหละเพราะว่าชื่อมันไปทางเป็นผู้กำกับอิหร่านแต่ว่าโอ้โหผมก็ไม่ได้คุ้นเคยกับงานของผู้กำกับอิหร่านนะครับจาฟาปานาฮีอะไรแบบเนี้ยคือคุ้นชื่อแต่ไม่คุ้นงานเท่าไหร่แล้วไม่ดูหนังอิหร่านเยอะแต่ทำไมคุ้นชื่ออาลี อับบาซีจริง พอไปเช็คดูครับปรากฏว่าอาลี อับบาซีคือผู้กำกับหนังที่ผมจัดให้เป็นอย่าเรียกว่า top 5 เลยครับ top 3 ของปีที่แล้วครับ Holy Spider ตายแล้วเอาผู้กำกับ Holy Spider มากำกับนั่นแสดงว่า The Last of Us ในตอนนี้จะต้องมีความเข้มข้นในการเล่าเรื่องราวของมนุษย์ที่ ใจคอไม่ดีครับเรียกว่าเป็นห่วงเรื่องการแบบว่าประสาทแดกในการดูขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าตอนดู Holy Spider เนี่ยคือไอ้เรื่องฆาตกรโรคจิตมันก็เรื่องหนึ่งนะมันก็น่ากลัวไหมน่ากลัวแหละแต่ว่า วิธีการถ่ายทอดความน่ากลัวของมนุษย์ด้วยกันที่อาลี อับบาซีใช้เนี่ยมันน่ากลัวเกินแบบเกินหนังฆาตกรโรคจิตปกติทั่วไปนะครับนั่นทำให้เราต้อง การ์ดสูงเลยครับสำหรับ The Last of Us ใน2ตอนสุดท้ายนะครับแต่โอเคอย่างไรก็ตามมันจะอาลี อับบาซียังไงก็แต่มันไม่ได้เล่าเรื่องจริงของโสเภณีในอิหร่านแบบนั้นนะครับมันมีประมาณนึงแหละมันต้องมีขอบเขตของมันบ้างนี่ทำหนังซอมบี้นะแกอย่าให้มันหนักข้อมากนัก พอตัวซีรีส์เริ่มต้นขึ้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าจำผิดก็ประทานโทษนะมันดูมาเกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วหนังซีรีส์ในตอนที่8เนี่ยเริ่มต้นด้วยฉากที่เราไม่ได้อยู่กับตัวละครโจกับเอลลี่ครับเราอยู่กับกลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหม่เหมือนกับเป็นชุมชนที่ เขาก็เอาตัวรอดนะครับแต่ว่ามันดูไม่เหมือนพวกแจ็คสันซิตี้ไม่เหมือนตรงไหนเลยฮะเพราะมันดูอดอยากครับมันดูกินไม่อิ่มนอนไม่หลับอ่ะมันดูทุกคนแบบ ฟังบาทหลวงพูดก็ เหมือนไม่มีแรงไม่มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตเลยอ่ะคือเรามาทราบภายหลังนะครับว่าไอสถานที่เอาตัวรอดเขาเรียกว่าโคโลนีผู้รอดตายอันนี้เนี่ยมันคือ Silver Lake Resort ไม่ได้เป็นเมืองนะเป็นรีสอร์ทที่เขาแห่มาอยู่กันผมไปฟังผู้กำกับเขาบอกว่าไอ้พวกมาอยู่รีสอร์ทนี้เนี่ยมันคงไม่ได้ประเมินเพราะว่ารีสอร์ทมันคงจะเป็นรีสอร์ทฤดูร้อนอะไรแบบนั้นนะครับทำให้มันอยู่สบายตอนฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าฤดูหนาวเขาคงไม่อยู่ที่นี่กันมันคงอดอยากมากๆซึ่งเป็นแบบนั้นครับไอ้พวกชุมชน Silver Lake เนี่ยอดอยากปากแห้งมากครับแล้วมันก็อยู่กับ2ตัวละครที่เป็น2ผู้นำกับผู้ช่วยของชุมชนนั่นก็คือคุณเดวิดกับคุณเจมส์ คุณเดวิดเนี่ยเป็นตัวละครใหม่คุณเจมส์เนี่ยคุ้นหน้าเพราะว่าคุณเจมส์เนี่ยแสดงโดยคุณทรอยเบเกอร์ครับทรอยเบเกอร์แฟนเกมรู้จักดีแกคือคนที่ ใส่ motion capture เป็นโจฮะใน เกม The Last of Us ทั้งสองภาค แล้วตัวแกเนี่ยก็เป็นคนจัดพอดแคสต์ The Last of Us นะแบบตอนต่อตอนน่ะจัดกับนีล ดรักแมนกับโปรดิวเซอร์อีกคนนึงคอยพูดถึงรายละเอียดในแต่ละตอนซึ่งอันนี้ตลกมากเลยฮะผมไปฟังมานีล ดรักแมนบอกว่า คือแบบนี้ทรอยเบเกอร์บอกก่อนทรอยเบเกอร์เขาบอกว่าเนี่ย episode ที่8เนี่ยเป็น the most favorite my most favorite episode in The Last of Us ไอ้นีล ดรักแมนแซวฮะบอกว่าทรอย you ไม่บอกว่าอย่างนี้ไปเลยล่ะว่าผมชอบอันเนี้ยเพราะว่าผมได้เล่น <laughs> แล้วก็ชื่อตอนเนี่ยชื่อตอนมันชื่อ When We Are in Need ถูกไหมครับ ไอ้นีล ดรักแมนบอกทรอยเบเกอร์ว่า ไอ้ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะใช้ชื่อตอนว่า I am in this episode แบบนี้เนาะ แต่อย่างไรก็ตามพระเอก The Last of Us ฉบับเกมครับได้มีโอกาสมาปรากฏตัวอยู่ใน The Last of Us ฉบับซีรีส์ซึ่ง ผมเล่นเกมไปนิดเดียวนะผมยังรู้สึกแปลกๆเลยตอนที่ตัวละคร เจมส์โผล่มาแล้วก็ได้ยินเสียงแกพูดอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราคุ้นหูกับเสียงแกจากเกมเราก็เลยรู้สึกเหมือนมีโจสองตัวตลอดเวลาครับ <laughs> ซึ่งไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเจมส์บทไม่เยอะมากนักนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเราได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนอดอดอยากอยากซึ่ง มีเดวิดเป็นผู้นำซึ่งไอ้เดวิดก็ดูไม่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเหมือนผู้นำแจ็คสันซิตี้ไม่เหมือนพี่เจคแคทเธอรีนที่อยู่ที่แคนซัสซิตี้อะไรแบบนั้นนะครับแกดูแพ้แพ้แกดูไม่ไหวแกดูแบบอ้าวเดี๋ยวช่วยแล้วกันอะไรแบบนั้นนะครับซึ่ง เราก็ เอาจริงๆเราไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไรกับตัวละครตัวนี้ทันทีที่โผล่ออกมาเลยครับเราดูเขาเป็นผู้รอดตายจะอดตายด้วยซ้ำไปดูไม่ค่อยเก่งด้วยซ้ำไปพูดแบบนั้นดีกว่า แล้วซีรีส์ก็กลับไปเล่าเรื่องราวของโจกับเอลลี่ครับซึ่งอันเนี้ยไม่มีอะไรไปข้างหน้าเลยโจยังไม่ตื่นเลยยัง หลับแน่นิ่งแล้วแผลก็อักเสบบวมเอลลี่ก็ ดูไม่มีอะไรกินดูไปข้างหน้าก็ไม่ได้ดูกลับมาช่วยคือเธอคงกลับมาช่วยเพราะว่าเธอนึกถึงเรื่องของไรลี่เพื่อนของเธอนะครับที่ ถูกทิ้งให้ตายไปแล้วเธอก็รอดชีวิตอยู่เธอคงไม่อยากจะทิ้งใครอีกนะครับเธอก็มาเอาน้ำมาแตะปากแล้วก็ ไอ้โจมันจะตายมันโดนแทงแล้วมันอักเสบคือมันต้องการยาแก้อักเสบนะครับไม่งั้นตายแน่ๆไม่งั้นตายแน่ๆเอลลี่ก็พยายามจะออกไปหาทางช่วยแหละครับซึ่งนั่นนำมาซึ่งเรื่องราวใน episode นี้ครับ การเจอกันของเอลลี่กับพวกที่อยู่กับเดวิดเลยละกันการเจอกันของเอลลี่กับเดวิดหัวหน้าชุมชน Silver Lake Resort เนี่ย ผมเองเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมถูกไหมครับ ผมดูฉากนี้นะฉากที่เขาผิงไฟกันอะที่เดวิดบอกไอ้เจมส์ว่าเฮ้ยกูกลับไปเอายาเลยนะเดี๋ยวจะรออยู่ที่นี่แล้วเอลลี่บอกว่าอย่าตุกติกนะกูจะยิงมึงแสกกระบาลนี่เลยเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าเดวิดก็ใช้ได้นะก็ดูโอเคนะก็ดูให้ยาแกก็ดูแบบประนีประนอมอ่ะหนูไปอยู่ด้วยกันไหมเราอยู่ด้วยกันเราปกป้องกันนะหนูอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแกก็ดูหวังดีนะครับแกก็ดูแบบในขณะที่เจมส์เนี่ยทำท่าจะยิงเอลลี่ตลอดเวลาครับแต่เดวิดก็อย่าทำเอายาให้เขาไป อะไรแบบนั้นนะครับผมก็ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าเอลลี่วางปืนเถอะไอ้นะเดวิดไม่น่ามีอะไรมั้งแบบนั้นในระหว่างที่ดูโดยเฉพาะฉากที่เขานั่งผิงไฟกันครับแต่ ความรู้สึกที่มีต่อ ชุมชน Silver Lake เนี่ย แปลกๆแปลกๆอย่าใช้คำว่าไม่ไว้วางใจหรือว่าหวาดกลัวอะไรครับแต่ใช้คำว่าแปลกๆครับ ในฉากที่ แม่ครัวเขาทำกับข้าวอยู่ครับ คือเขาดูไม่ค่อยอยากทำครับเขาดูไม่ค่อยอยากทำ แล้วอยู่ๆก็มีพวกเหมือนพวกนักล่าในชุมชนนะครับเอาเนื้อมาให้ เป็นเนื้อแดงลีนมากเลยไม่มีไขมันเลย ดูแล้วเหมือนเนื้อนกกระจอกเทศฮะ ไม่เหมือนเนื้อ หมูเนื้อวัวนะจะบอกเป็น venison เป็นเนื้อกวางแบบที่มันบอกก็ดูได้ฮะมันดูแดงๆลีนๆมีแต่เนื้อแดงอ่ะไม่มีมันเลย แต่ ตังหงิดฮะอันนี้ต้องบอกว่าตังหงิดมากตังหงิดมากว่าเอาแล้วถ้ามันเล่นหนังนะ หนังหรือว่าซีรีส์นะถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ post apocalypse อะโลกแบบโลกที่แบบอดอยากปากแห้งแบบเกิดหายนะไปแล้วโลกหลังภัยพิบัติอะแล้วมีชุมชนเอาตัวรอดแยกกันอยู่เป็นกลุ่มๆแต่ละกลุ่มมีพฤติกรรมในการเอาตัวรอดที่แตกต่างกันออกไปแบบเนี้ย คืออันหนึ่งที่เราต้องตั้งเอาไว้ในหัวเลยคือมันมี cannibalism แน่ฮะมีพวกกินคนแน่นอน เฮ้ยผมไม่ได้แบบว่าเก่งหรือว่ารู้ดีนะเราผ่านกันมาเยอะครับเราดูเรื่องแบบเนี้ย The Road อย่างเงี้ย The Road นี่ทรงเหมือนไอ้ The Last of Us มากนะครับคือ น้าผู้ทรง ความสามารถในการเดินทางไปกับเด็กอ่ะคือเป็นทรงแบบ Lone Wolf and Cub เหมือนกันนะฮะเป็นทรงแบบซามูไรพ่อลูกอ่อนเหมือนกันซึ่งก็มี cannibal คนกินคน ไอ้ Book of Eli ไอ้ลุงนี่ก็กินคนเหมือนกันหรือใน The Walking Dead ก็มีถูกไหมครับหรือกระทั่ง ไอ้เกาหลีอ่ะอันนี้อาจจะไม่เยอะ แต่ก็มีการใส่คนกินคนเข้ามา มนุษย์กินแบบว่าการกินเนื้อมนุษย์อ่ะ Kingdom ก็มีฉากต้มซุป ซึ่งแทะกันใหญ่เลยแทะกันเมามาเลยไม่รู้ด้วยก็น่าจะคล้ายๆไอ้ Silver Lake แหละไม่รู้ด้วยแทะกันใหญ่เลย <laughs> นั่นทำให้ผมรู้สึกว่า คือถ้าเขาเล่นประเด็นนี้ The Last of Us เล่นประเด็นนี้ผมว่าก็ไม่แปลก มันเป็นท่าบังคับของซีรีส์แบบนี้อยู่แล้วครับ แต่ไอ้เขาก็ทิ้งประเด็นนั้นไปนะเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรเขาเรียกว่าเรื่องความลับของ Silver Lake แต่ ผมยอมรับครับว่าไอ้ประเด็นเรื่องความลับของ Silver Lake เนี่ย เป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจครับ ไม่ได้น่าสนใจว่ามันจะกินกันหรือไม่หรือมันจะยังไงนะแต่ว่ามันน่าสนใจว่า มันจะลงเอยแบบไหนยังไงอ่ะ คือเขาจะใช้งานประเด็นนี้แบบไหนให้มันแปลกใหม่ได้ ตามท้องเรื่องเนี่ยเขาก็งึมงำงำกันมาโดยตลอดครับว่าเอ๊ะตกลงเนื้อที่กินมันคืออะไรแล้วมันจะเป็นแบบไหนแต่ว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาเฉลยมาเป็นสิ่งที่เรารู้ทั้งรู้นะครับแต่ ผมว่า สุดท้าย The Last of Us ใช้ประเด็น โลก post apocalypse ที่คนกินกันเองได้น่าสนใจครับ ได้น่าสนใจตรงที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ตกใจไม่ได้แบบตายห่ามันกินกันไม่ได้ตกใจฮะไม่แปลกใหม่ แต่มันน่าสะเทือนใจ มันมีการให้รายละเอียดมันมีการให้ความรู้สึกของตัวละครที่ ไม่กินก็ตายกินก็แบบ จะเกิดเดือกจะกระเดือกจะไม่ลงอยู่แล้วอะไรแบบนั้นครับ มันดูให้อารมณ์ขึ้นมาอีกแบบและมันทำให้ตัวละครเดวิดซึ่งเป็นหัวหน้าชุมชนน่ะ ผมไม่แน่ใจเลยครับว่า ทำเพราะอยากถ้ามันก็ดู enjoy eating นะครับตอนที่เขาตักกันมาทุกคนก็ตักคนละนิดคนละนิดไอ้เดวิดตักทับพูนจานเลยผมก็นึกว่าเป็นแบบว่าสิทธิของผู้นำได้กินเยอะไม่ใช่คนอื่นไม่อยากกินคนอื่นเขาตักนิดเดียวกินกันตายนะครับเพราะกินไม่ลงในขณะที่เดวิดกินเฉยๆเลยอ่ะผมก็เลยสงสัยว่าตัวละครตัวนี้ มันน่าสนใจนะเขาไม่ได้ให้รายละเอียดแต่อยากรู้ว่ามันทำเพราะอยากทำมันทำเพราะอยู่รอดมันทำเพราะช่วยคนอื่นแล้วมันทำเพราะว่ามันชอบแบบนั้นกันแน่อันนี้เราไม่แน่ใจเลยครับแต่ว่ามันกลายเป็นทำให้ตัวละครเดวิดน่าสนใจแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องระหว่างเดวิดกับเอลลี่เนี่ยดูโอ้โหดูแล้วตื่นเต้นมากครับ คือ ฉากที่อยู่ในกรงกันอะผม เรียนตามตรงผมนึกไม่ออกเลยครับว่า มันจะอีท่าไหนว่าเอลลี่มันจะรอดได้อะมันโอกาสรอดมันต่ำมากเลยครับโอกาสแบบเอาชนะได้มันน้อยมากนะมันติดอยู่ในกรงมันโดนล้อมมันมีพวกนั้นเต็มไปหมดไอ้นี่ก็โหดมากทิ้งหูไว้ในห้องน้ำมันเก็บให้เรียบร้อยนิดนึงทิ้งหูไว้ในห้องน้ำด้วยแต่สุดท้ายทุกอย่างก็คลี่คลายไปได้ถึงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็คลี่คลายไปได้ด้วยความแบบ สาหัสสากรรจ์ครับซึ่ง ไอ้ความสาหัสสากรรจ์นี่แหละผมว่าเป็นเสน่ห์ของ episode ที่8มันโหด มันโหดมากเลย มันไม่ได้โหดแบบเพ้นจะแบบซออะไรแบบนั้นนะครับแต่มันโหดร้ายในความรู้สึกมากครับ ผมว่าความโหดของ episode ที่8เนี่ยเราเห็นชัดๆเนี่ยน่าจะเริ่มตอนที่โจฟื้นครับเพราะว่าเอลลี่เอามีดวางโจหลับ พุงยุบพุงป่องอยู่ยังไม่ตายแต่ว่าหายใจอยู่แต่ไม่ตื่นสักทีคือเอลลี่มาปลุกโจตื่นเถอะเขาจะมาฆ่าเราเลยเนี่ย ก็ไม่ตื่นครับเอลลี่ก็เลยเอามีดมาอยู่จับมีดไว้นะ ถ้ามันมานะฆ่ามาเลยนะเราก็คงไม่ตายหรอกเพราะว่าเอกยังไม่ตายตอนนี้ไม่ได้ แต่ว่ามันจะรอดยังไงว่ามันจะป่วยจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย สุดท้ายเราก็เห็นครับที่มันแอบอยู่ในมุมมืดแล้วมันออกมาแล้วใช้มีดแบบ ฉากที่น้าคนนั้นน่ะน้าหนวดคนนั้นที่โดนไอ้โจแทงเนี่ยตายอ่ะ ผมว่าผิดวิสัยซีรีส์ชุดนี้มากเลย คือ The Last of Us เดินมาถึง8ตอนเราดูกันมา7ตอนเนี่ยเราเห็นคนตายมาไม่น้อยนะครับโดนยิงตายโดนซอมบี้แทะจนตายฆ่ากันตายทรมานอะไรเยอะแยะไปหมดแหละเราเห็นมาสารพัดรูปแบบแหละ แต่ว่า ตัวละครที่ตายแล้วอากัปกิริยาการตายที่แบบ แล้วก็เลือดออกตำไรฟันอย่างนั้นนะฮะ ไม่เคยเห็น มันดูเป็นการตายที่โอ้โหหวนระลึกถึง Holy Spider มากครับ Holy Spider มีฉากแรกที่ตัวละครโดนฆาตกรรมอ่ะ แล้วตัวละครโสเภณีคนนั้นตายอ่ะ แล้วเป็นฉากตายที่แววตาไม่มีนะครับมันดูเป็นศพจริงๆน่ากลัวมากเลยครับไม่รู้ผู้กำกับมันจะทำยังไม่รู้ผู้กำกับมันทำยังไง อันนั้นน่ะถูกเอามาใช้แบบนิดๆใน The Last of Us ซึ่งมัน ผมว่ามันจุดมูดแบบใหม่ให้ซีรีส์ episode นี้เลยอะน่ากลัวขึ้นเยอะเลย หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นความโหดร้ายมากมายของตัวละครฮะคู่ไอ้เดวิดกับเอลลี่ก็อันนึงแล้วนะโอ้โหดึงกันก็ตบกันคืออันนึงเอาอย่างงี้อันอีกอันนึงที่ทำให้เราได้เห็นว่าโอ้เอาไม่ธรรมดาแล้วเว้ยมันมีอะไรแบบโหดขนาดนี้เลยเหรอตอนนี้ก่อนที่โจจะแทงด้วยซ้ำไปก็คือตอนที่เดวิดครับกลับไปที่ซิลเวอร์เลค แล้วก็คุยกับพวกในชุมชนว่าเนี่ย เราเจอไอ้สองคนที่ฆ่าพวกเราแล้ว เราจะไปจับตัวเด็กมันมาแล้วเราจะไปฆ่าไอ้คนที่ฆ่าพวกเรา ล้างแค้น ในขณะที่มีเด็กผู้หญิงฮะน้องเด็กที่พ่อเพิ่งตายอ่ะที่คุยกันตอนแรกว่าแบบเมื่อไหร่เราจะได้ฌาปนกิจพ่อซึ่งนายว่าไอ้เดวิดจะเอาพ่อไปกินนะครับผมว่านะ น้องถาม นะเราฆ่ามันทั้งคู่ตรงนั้นเลยไม่ดีกว่าเหรอ แทนที่จะตอบด้วยอะไรทั้งสิ้นครับ เดวิดเดินมา โค ฉาดเบลเลอร์เลยฮะซึ่ง <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอคือตบเด็กกันอย่างนี้เลยเหรอน่ากลัวมากเลยอันนั้นน่ะก่อนไอ้โจแทงด้วยซ้ำผมว่ามันทำให้เราเห็นแบบโอ้โห เบอร์ใหญ่เว้ยเบอร์แรงเว้ย episode นี้ต้องมาหนักแน่ๆเลย จนกระทั่งโอเคมันก็ผ่านเรื่องราวโจก็เอาตัวรอดนะครับจนกระทั่ง เกิดฉากที่เป็นการเผยให้เราเห็นครับว่าไอ้คำล่ำลือที่เขาว่ากันว่าไอ้โจโหดเนี่ย มันฆ่าคนมาก่อนนะมันฆ่าคนเพื่อเอาชีวิตรอดมันเป็นโจรมันโหดร้ายมันไม่น่าไว้ใจอะไรแบบเนี้ยคือเราได้ยินแต่คนเขาว่ากันว่าฮะ ว่ากันว่าโจมันโหดเราไม่เคยเห็นจริงๆฮะเราก็เคยเห็นแกแบบเซ็งๆมึนๆน่ะไม่เห็นจะโหดอะไรเลยแกก็ฆ่าตามวิสัยว่าวะเอาตัวรอดไปวันๆน่ะโอ้โหแต่พอมาถึงฉากนี้ให้ดูแป๊บเดียว โอ้โห ฉากเค้นความจริงโอ้พี่น้าโหดไปไหนนักหนาเนี่ยเอามีดปักแล้วเอาบิดแล้วก็มึงชี้แล้วมึงชี้ไม่ชี้มึงตายทีละคนแล้วโอ้โหสุดท้ายก็ตายห่ากันหมดอยู่ดี โหดมากครับโหดและให้เราเห็นและให้เราได้ยินเสียงจวบจ้าบจวบจ้าบในการแทงซึ่ง โอ้โห ถือว่าเป็น episode ที่โหดมากทั้งที่ไม่มีซอมบี้เชื้อราแม้แต่ตัวเดียวครับ The Last of Us ยังคงความสนุกเร้าใจแบบที่ไม่มีผ่อนเกียร์ไม่มีลดความเร่งไม่มีลดความมันเลยนะครับทุกตอนยังคงเข้มข้นมาจนถึงตอนที่8ครับและอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับว่าโอ้โหนี่เดินมาถึง8ตอนแล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นปลายทางเลยนะว่าซีรีส์ชุดนี้จะจบ ปีหนึ่งลงแบบ จบเรื่องราวอ่ะคือถ้ามันเปิดเรื่องขึ้นด้วยการเดินทางของโจกับเอลลี่มันก็ต้องไปถึงตรงไหนสักตรงไหมอ่ะที่มันเป็นจุดจบอ่ะคืออย่าง Walking Dead อ่ะมันก็จะมาจบที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งฮะก่อนที่สถานที่นั้นจะกลายเป็นฉากหลักของปีต่อไปซึ่งมันจบ แต่ไอ้ The Last of Us นี่ยังไม่เห็นวี่แววเลยครับมันจะไปจบตรงไหนว่ามันยังเดินมาได้ไม่ถึงไหนเลยอ่ะมันจะไปเจอใครแล้วมันไม่ คือเรื่องในตอนที่8กับ9ถึงแม้จะใช้ผู้กำกับคนเดียวกันนะครับแต่ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องต่อกันน่ะไอ้เรื่องซิลเวอร์เลกก็จบแล้วป่ะไอ้เดวิดก็ไฟระเบิดตายห่าไปแล้วไหม แล้วมันเหลือตอนเดียวมันจะยังไงต่อเหรออันนี้น่าสนใจมากครับย้ำอีกทีใครเล่นเกมแล้วอย่า spoil กันนะ เทปหน้าคลิปหน้าตอนสุดท้ายตอนที่9เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวจะเอาให้เร็วเลยทีนี้จบปุ๊บรีวิวปั๊บพูดอย่างนี้ตลอดทำไม่เคยได้เลย <laughs> ยังไงก็ขออภัยนะฮะขออภัยโอ้โหภารกิจเยอะแยะมากเลยฮะที่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะกลับมารีวิวตอนต่อตอนตอนสุดท้ายแล้วจะเริ่ม Mandalorian ต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Viewfinder Review ใน The Last of Us episode ที่ 8 นะครับตอนที่ 9 มาเมื่อไหร่เรามาเจอกันที่นี่สัญญาไม่มีทางทิ้งกันแน่นอนไปแล้วครับวันนี้ผมจี Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ